ติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Ditto นะครับ คันนี้เป็น Vios ปี ศูนย์เจ็ด นะ รหัสรหัสปลั๊กคันเร่งเป็นรหัส สอง เอ นะครับ มันเป็นรหัสมาตรฐานนะ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนตั้งเองนะว่ารุ่นนี้ต้องเป็น สอง เอ หรืออะไรเงี้ย มันเป็นรหัสมาตรฐานโลกนะครับ โอเค เราเปิดแก้วมานะ จะได้เห็นชัดๆ คันเร่งไฟฟ้ายี่ห้อ Ditto นะครับ รุ่น D-Drive นะ สิบสอง step โอเค คลายสายละ ปึ๊บปึ๊บนะ นี่ปลั๊กเป็นปลั๊ก Y socket นะครับ ไม่ต้องตัดต่อนะ ปลั๊กคันเร่งอยู่นี่ เห็นไหม เห็นไหม โอเค เอาผมดึงปลั๊กนี้ออกนะ บีบแล้วดึงเลย นี่นะ เอาปลั๊กเราเสียบ ข้างนึงเสียบอันนึง นี่ข้างนึงเสียบตรงนี้ อีกข้างนึงนะครับ เสียบ นี่เลย เสียบกับปลั๊ก เสียบกับปลั๊กเดิม ปลายสายนะครับ มาที่กล่องนะ วิธีเซตค่านะครับ บิดกุญแจสองแก๊ก ว้าโทษที บิดกุญแจสองแก๊กนะครับ นะ อ๋อแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวผมแกะซองนี้ก่อน นี่นะ พอเราบิดกุญแจแล้วมันจะขึ้น ไฟมันจะขึ้นโชว์นะครับ เราจะต้องทำการ set up นะครับ วิธีการ set up ทำอย่างนี้นะ กดสองปุ่มพร้อมกันค้างไว้นะครับ ดูนะหนึ่งสองกด เห็นขึ้นขีดสามสองหนึ่งศูนย์เห็นไหมปล่อยครับ ขึ้น L นะครับ L เป็น low นะครับ มาจากคำว่า low นะครับ ก็คือขาคันเร่งที่ลอยอยู่นะครับ ข้าง low นะ ให้กดซ้ายหนึ่งทีนะครับ พอขึ้น พอกดซ้ายหนึ่งทีปุ๊บมันจะขึ้น H เห็นไหมมันจะเป็นเจ็ดเป็นแปดอะไรเงี้ย H ก็คือ high นะครับ high ก็คือคันเร่งขาคันเร่งสุดนะครับ ให้ใช้เท้านะครับ ขออนุญาตนะ ใช้เท้ากดลงมาให้สุดนะครับ นะ ขึ้น สามจุดเจ็ด นะ อีกทีนะ ปล่อยคันเร่งกดลงมาให้สุดนะครับ ขึ้นมา สามจุดเจ็ด นะครับ ค่าเนี่ยแล้วแต่รถนะครับ ว่ารถรุ่นไหนจะค่าเท่าไหร่นะ ไม่เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วพอขึ้นเซตเสร็จกลับมาเหมือนเดิมนะ ปล่อยเท้าออก เห็นไหมพอเราเหยียบคันเร่งปุ๊บมันจะขึ้นร้อยเห็นไหมปล่อยเท้าออกเสร็จดับกุญแจนะครับ เดี๋ยวเพิ่งสตาร์ทรถนะ ให้ดับกุญแจก่อนนะ ดับกุญแจรอกล่องดับนะครับ เป็นโตโยต้าไวเดี๋ยวถ้าเป็น Honda เป็น Ford ก็จะนานหน่อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ บิดกุญแจสตาร์ทใช้งานได้โอเค เรียบร้อยครับ คันนี้ไฟ เอ บี เอส โชว์อยู่นะ ไฟเครื่องไม่โชว์ ไฟ เอ บี เอส โชว์ก็โชว์ตั้งแต่ขาขึ้นมาละ เห็นไหมครับ วิธีการใช้งานนะ ข้างขวานะครับ เอส พี มาจากสปอร์ตนะครับ ยิ่งมากก็ยิ่งแรง นี่นะกดได้จนถึง สิบสอง นะพอกดอีกทีหนึ่งมันก็จะกลับมาศูนย์ใหม่อ่ะสมมติผมตั้งไว้สักหกก็ได้ ข้างซ้ายนะครับ อี ซี มาจากคำว่า Eco นะครับ Eco ก็คือยิ่งเยอะก็ยิ่งอืดอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราขับรถอยู่เราใช้ Sport Mode นะครับกดขวาใช้ Sport Mode ขับขับอยู่เสร็จเจอรถติดอยากจะใช้แบบ Eco Mode เราสามารถกดซ้ายได้เลยนะ เห็นไหมโอเคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับ D-Drive นะบนรถ Toyota Vios Gen สองนะครับปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะ อ่าเดี๋ยวผมจะบิดกุญแจสตาร์ทรถให้ดูนะครับ บิดกุญแจปุ๊บนี่ขึ้นมาแล้วนี่ อี ซี กับ พอเราอ่าเดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งให้ดูก่อน ตั้งไว้ เอส พี หก นะอ่าเดี๋ยวผมกดคันเร่งนะ พอกดคันเร่งปุ๊บตัวเลขเขาก็จะเปลี่ยนมันเป็นเปอร์เซ็นต์การบอกคันอ่าเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เราเหยียบคันเร่งนะไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะอ่ะผมสตาร์ทรถนะครับ โอเค ติดละ อ่าอันเนี้ยจำเป็นจะต้องใช้ Eco Mode ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารถติดแล้วเป็นเป็น Power Mode เงี้ยเป็น Sport Mode อ่ะถ้าเหยียบคันเร่งแล้วรถมันพุ่งนะ ถ้าเราไม่ตั้ง Eco Mode มันก็จะพุ่งหาเขา เพราะนั้นเวลารถติดหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องกลับปรับมาเป็น Eco Mode นะเพื่อให้คันเร่งมันหนืดๆหน่อย เนี่ยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับติดตั้งบนรถ Vios นะ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ